สวัสดีครับ พบกับช่องครูพละบ้านนอกอีกแล้วนะครับ ช่องบ้านๆที่นำข่าวสารมาฝากกันเป็นประจำนะครับ ก็ห่างหายกันไป 2-3 วันนะครับ เนื่องจากแอดมีภารกิจบางอย่างที่ต้องทำนะครับ วันนี้เราก็มีผลการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League นะครับ ในกลุ่ม H นะครับ ระหว่างฮองอัญญาลายตัวแทนจากเวียดนาม แล้วก็ซิดนีย์ FC นะครับตัวแทนของออสเตรเลีย พร้อมทั้งคอมเมนต์ของแฟนบอลทั้งสองชาติมาฝากนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่ 2 ของทั้งสองทีมนะครับ ซึ่งนัดแรกนั้นฮองอัญญาลายพ่ายมารินอสมา 1-2 ครับ ส่วนซิดนีย์ FC นั้นเสมอกับชุนบุกฮุนไดมา 0-0 เริ่มเกมในครึ่งแรกนะครับซิดนีย์ FC สร้างเกมบุกเข้าใส่ฮองอัญญาลายนะครับ หวังทำประตูขึ้นนำและมีโอกาสหลาย ๆ ครั้งครับ แต่ก็พลาดไปครับ จนมาถึงนาทีที่ 25 ของเกมนะครับ วูวันทานวิงแบ็กของอัญญาลายนะครับ กดด้วยเท้าขวาเต็มข้อบอลกระดอนพื้นตรงตะข่ายนะครับทำให้ฮองอัญญาลายนั้นออกนำซิดนีย์ไปก่อน1-0 หลังจากได้ประตูแล้วฮองอัญญาลายก็ครองเกมได้ดีกว่าครับ และมีจังหวะบวกสกอร์เพิ่มจากคองเฟืองแล้วก็บรานดาวนะครับ แต่ก็ยังไม่คมพอนะครับทำให้จบครึ่งแรกนะครับฮองอัญญาลายนำอยู่1-0 ส่วนครึ่งหลังนั้นฮองอัญญาลายก็ยังมีโอกาสมากกว่านะครับที่จะทำประตูเพิ่ม แต่ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ จนมาถึงนาทีที่ 59 นะครับซิดนีย์ก็ตามตีเสมอได้จากแอนโทนีบูฮาเกียนะครับโขกเข้าไปตรงตะข่ายนะครับทำให้จบเกมนั้นเสมอกันไป1-1นะครับก็น่าเสียดายสำหรับฮองอัญญาลายนะครับ เป็นเกมที่ใกล้มากๆนะครับกับ 3 แต้มแรกใน AFC Champions League ในครั้งนี้นะครับน่าเสียดายสำหรับทีมของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับทำให้ผ่านไป 2 นัดฮองอัญญาลายมี 1 คะแนนนะครับส่วนซิดนีย์นั้นมี 2 คะแนนนะครับ โปรแกรมนัดถัดไปฮองอัญญาลายจะพบกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับในวันที่ 22 เมษายนนี้นะครับ ก็อยากจะให้ฮองอัญญาลายนะครับเอาชนะชุนบุกฮุนไดให้ได้นะครับ ให้เหมือนกับตัวแทนของไทย ตัวแทนของมาเลเซีย และก็ตัวแทนของสิงคโปร์ที่ทำได้ในวันก่อนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นมาตรฐานชี้วัดนะครับว่าทีมจากอาเซียนนั้นพัฒนาและมีความแข็งแกร่งนะครับ ยากที่จะเอาชนะ ไม่ใช่ว่ามาเจอกันแล้ว ทีมเหล่านี้ก็จะมาพักนักเตะตัวหลัก มา rotation นักเตะเพราะคิดว่ายังไงก็เอาชนะพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เราจะมาฟังคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามและก็แฟนบอลออสเตรเลียนะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเกมเกมนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปฟังคอมเมนต์นั้นฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ มาที่คอมเมนต์ของฝั่งแฟนบอลชาวเวียดนามก่อนนะครับ คอมเมนต์แรกนะครับ ทีมเราน่าจะชนะ 3-1 ถ้ากองหน้าของเราจบได้เด็ดขาดกว่านี้ น่าเสียดายแทนฮองอัญญาลายมากๆ ควรจะชนะในเกมนี้ ต่อมานะครับ ฮองอัญญาลายเล่นได้ดีมากวันนี้ เดินหน้าต่อไปด้วยกันนะ อาเซียนจากไทยแลนด์ อันนี้เป็นความคิดเห็นของแฟนบอลชาวไทยนะครับ แล้วก็มีแฟนชาวเวียดนามเข้ามาต่อนะครับ ใช่ ฉันหวังว่าสโมสรอาเซียนทุกคนจะไปต่อในรอบต่อไปนะ ต่อมานะครับ ก่อนเกมฉันคิดว่าเราจะแพ้ด้วยผลสกอร์ 2 ประตูขึ้นไป แต่ก็ผิดคาดแฮะ ต้องยอมรับว่าโค้ชเกียรติศักดิ์เนี่ยเขามีคลาสจริงๆ เขาไม่ใช่แค่โชคช่วยเท่านั้น ต่อมานะครับ มีใครคิดเหมือนฉันบ้างไหมว่า เกมของเกียรติศักดิ์นั้นสนุกกว่าเกมของมิสเตอร์ปาร์ค เกมของมิสเตอร์ปาร์คมีรถบัสมากเกินไป แต่เกียรติศักดิ์เขาไม่มีรถบัสเลย ต่อมาเลยนะครับ ทำได้ดีมากฮองอัญญาลาย ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสโมสรของเวียดนามนั้นดีที่สุดในอาเซียน และในซีเกม U23 เราก็ต้องคว้าเหรียญทองมาให้ได้ มันเป็นงานของเรา แล้วก็มีชาวเวียดนามนะครับเข้ามาตอบเมนนี้นะครับว่า ดีกว่าเหรอ นายควรจะลบเม้นแบบนี้ดีกว่านะ อย่ายิง ต่อมาเลยนะครับ เป็นผลการแข่งขันที่โชคร้ายสำหรับฮองอัญญาลาย มีโอกาสตั้ง 13 ครั้ง ยิงได้แค่ 1 ประตู ลองคิดดูสิ ถ้าเรามีกองหน้าที่คมกว่านี้ ผลจะเป็นยังไง สำหรับโอกาสการยิงประตูของฮองอัญญาลายในเกมนี้นะครับ มีถึง 13 ครั้งด้วยกันนะครับ ส่วนซิดนีย์นั้นมีแค่ 8 ครั้งนะครับ ต่อมาเลยนะครับ เกือบชนะแล้ว ขอให้โชคดีในนัดต่อไปนะฮองอัญญาลาย ครับ ในขณะที่ความคิดเห็นส่วนใหญ่นั้นจะชื่นชมผลงานของฮองอัญญาลาย และก็โค้ชเกียรติศักดิ์นะครับ ก็มีชาวเวียดนามคนหนึ่งนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ว่า ควรจะเอาโค้ชไทยออก ไม่งั้นเราจะไม่ชนะ ทำให้มีแฟนบอลเวียดนามจำนวนมากนะครับ เข้ามาแสดงความไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของเพื่อนร่วมชาติรายนี้นะครับ ว่ามันเกี่ยวอะไรกับโค้ชเกียรติศักดิ์ด้วย บางรายก็บอกว่าหุบปากของนายซะ บางรายก็บอกว่า ถ้านายดูฟุตบอลไม่เป็นนายก็ควรจะออกจากพื้นที่นี้ไปซะ บางคนก็บอกว่า นายไม่รู้เหรอว่าทีมที่เราเจอเนี่ยเขาแข็งแกร่งมากขนาดไหน เขาไม่ใช่ทีมในอาเซียนนะ บางรายก็บอกว่าฉันสนับสนุนโค้ชเกียรติศักดิ์เสมอ เขาทำได้ดีอยู่แล้ว นายไม่ต้องมายุ่ง แล้วก็มีคอมเมนต์ประเภทนี้นะครับที่ออกมาสนับสนุนโค้ชเกียรติศักดิ์แล้วก็ออกมาปกป้องนะครับ ว่าโค้ชเกียรติศักดิ์นั้นทำผลงานกับฮองอัญญาลายได้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าโค้ชเกียรติศักดิ์นั้นทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับ ต่อสู้กับทั้งมารินอสและทั้งซิดนีย์ได้อย่างไม่เป็นรองนะครับ และมีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้ทั้งสองนัดนะครับ แต่ก็พลาดไปนะครับ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามนะครับ บางส่วนนะครับที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ มาถึงคอมเมนต์ของฝั่งออสเตรเลียกันบ้างนะครับ เมนต์แรกนะครับ ผลลัพธ์ที่ไม่แปลกใจเหมือนเดิม ต่อมานะครับ ทีมเหล่านี้อ่อนแอ ฟุตบอลที่แย่ ไม่เป็นมืออาชีพ ฉันไม่เคยเห็นฟุตบอลที่ต่ำตมขนาดนี้มาก่อน มีแค่ญี่ปุ่นและเกาหลี ที่เหลือก็คือมือสมัครเล่น ต่อมาเลยนะครับ คู่ต่อสู้อย่างฮองอัญญาลายนั้นเล่นฟุตบอลในเชิงบวก พวกเขามีความรวดเร็วมาก ต่อมาครับ ในฐานะของแฟนซิดนีย์ FC ตั้งแต่วันแรก ฉันขอพูดได้อย่างเต็มใจได้ไหมว่า สู้เมืองเมลเบิร์นไม่ได้ สโมสรมีกลยุทธ์ มีการสรรหาบุคลากร มีการเล่นที่เป็นอัตลักษณ์ พวกเขาคือความหวังหนึ่งเดียวของออสเตรเลียในการแข่งขันครั้งนี้ ต่อมาเลยนะครับ เป็นอีกเกมที่น่าเบื่อ ความเร็วของบอล ความเชื่อมโยงของเราไม่มีอยู่จริง จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ต่อมานะครับ ความหวังเดียวของออสเตรเลียในการแข่งขันครั้งนี้คงจะจบแล้วจริงๆ ต่อมานะครับ ฉันไม่เคยเห็นเกมที่แย่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตของฉัน ดูเหมือนว่ามันเหมือนฟุตบอลแถวบ้านฉันเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสุภาพบุรุษเหล่านี้ทำเงินได้หลายล้านในการเล่นขยะนั่น ต่อมานะครับ โคลิก้า คุณควรถูกไล่ออกไปสักพักหนึ่งแล้ว คืนนี้เรามีกรรมการที่ไร้ความสามารถ และทีมที่ไม่มีความเข้มข้น โคลิก้านี่ก็คือโค้ชของทีมซิดนีย์นะครับ ต่อมานะครับ นัดต่อไปโคลิก้ากับมัสคอตเดาซิว่าใครจะฉลาดกว่ากัน ต่อมานะครับ ช่างเป็นเกมที่เจ็บปวดที่น่าดู ทิ้งคุณภาพของทีมไว้ด้านข้าง ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาเดินลงสนามกันได้อย่างไร ต่อมานะครับ ว่าแล้วซิดนีย์ทำให้ใครบางคนหัวใจวายได้ แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ถ้าพวกเขาไม่สามารถเอาชนะทีมที่ห่วยที่สุดในการแข่งขันได้ ก็สละเกมที่เหลือและกลับบ้านซะ และนี่ก็คือคอมเมนต์ที่เรารวบรวมมาฝากนะครับ เป็นเพียงบางส่วนนะครับของแฟนชาวออสเตรเลียนะครับที่ผิดหวังกับผลการแข่งขัน และก็ผิดหวังกับทีมของตัวเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไว้เท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องของเราต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ